สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑารัตนพันธ์ อยู่ห้องม3/8 เลขที่ 13 วันนี้จะมาร้องเพลงลาวดวงเดือนค่ะ โอละนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่มาเว้ารักเจ้าสาวข้าเมืองหลวง โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอลาลวง อกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเมืองเอ๋ย ขอลาแล้ว เจ้าแก้วโกสุม เอ๋ย เอ๋ย